คุณอยู่นี่นี่เอง คุณมีเที่ยวบินยาว หรือแย่กว่านั้นก็คือเที่ยวบินต่อเนื่อง รอคุณอยู่ แล้วมันทำให้คุณเครียด แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับกลเม็ดแล้วก็ความลับบางอย่างจากนักเดินทางที่มีประสบการณ์ ซึ่งจะทำให้การเดินทางของคุณนั้นง่ายขึ้น แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น อย่างแรก พูดมาตรงๆนะ คุณเป็นพวกเอาของใส่กระเป๋ามากเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช่ ฉันมีทางออกให้คุณล่ะ พยายามใช้พื้นที่ทั้งหมดที่คุณมี ตัวอย่างเช่น เป็นความคิดที่ดีที่จะใส่สิ่งของชิ้นเล็กๆ อย่างถุงเท้าหรือชุดว่ายน้ำไว้ในรองเท้า เก็บผ้าพันคอและเข็มขัดไว้ในกระเป๋าถือและอื่นๆ ถ้าคุณกำลังจะเดินทางพร้อมกระเป๋าเป้ ให้วางของที่หนักที่สุดไว้ด้านล่างสุด นอกจากนี้ให้พยายามม้วนทุกอย่าง พอทำแบบนี้เสื้อผ้าของคุณก็จะใช้พื้นที่น้อยลง และจะยับน้อยลงด้วย เมื่อไปเที่ยวให้ทิ้งกระเป๋าเงินใบใหญ่ไว้ที่บ้าน ให้ใส่สิ่งของจำเป็นทั้งหมดของคุณอย่างพวกพาสปอร์ตหรือเงินสด ลงในกระเป๋าขนาดเล็ก หรือแม้แต่กระเป๋าใส่อุปกรณ์อาบน้ำแทน คุณใช้กล่องเหล็กเพื่อเก็บบัตรเครดิตและเงินของคุณได้ ใส่ทุกอย่างข้างในแล้วก็ปิดด้วยกระดาษ แล้วเติมเม็ดอมมิ้นท์ลงในกระป๋อง นี่ไงล่ะ ที่ซ่อนสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว ทิ้งโลชั่นหรือมอยส์เจอไรเซอร์ขวดใหญ่ไว้ที่บ้าน หากล่องใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็เติมโลชั่นที่คุณต้องการลงในช่องนั้น มันจะมีประโยชน์ในระหว่างเที่ยวบิน อากาศภายในเครื่องบินนั้นแห้งมาก คุณใช้บรรจุภัณฑ์สำหรับเดินทางขนาดเล็กใส่ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าจำเป็นต้องใช้ระหว่างการเดินทาง แต่ถ้าคุณกังวลว่าของเหลวบางอย่างอาจจะหกใส่ ให้ห่อพลาสติกปิดด้านบนของภาชนะ จากนั้นปิดฝาให้สนิท ถ้าคุณมีวิตามินหรือยาเม็ดอื่นๆอยู่กับตัว คุณก็หาที่เก็บยาสำหรับเดินทางอย่างอันนี้ได้จาก Amazon มันมีช่องหลายขนาด และแต่ละช่องก็บรรจุยาหรือแคปซูลได้ตั้งแต่ 13 ถึง 21 เม็ด นอกจากนี้ยังมียางปิดผนึกที่จะทำให้ยาของคุณปลอดภัยจากฝุ่นและความชื้น ตอนนี้คุณมาถึงสนามบินก่อนเวลา และตัดสินใจเดินเล่นในร้านค้าปลอดภาษี และแม้ว่าคุณจะไม่ได้วางแผนที่จะซื้ออะไร แต่คุณก็อดไม่ได้ที่จะใส่สินค้าบางอย่างลงในกระเป๋า ฉันหมายถึงตะกร้าสินค้าของคุณ อย่าโทษตัวเองเลย ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก สนามบินหลายแห่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ ใช่ ฉันกำลังพูดถึงหน้าต่างบานใหญ่ ไฟส่องสว่างจำนวนมาก เก้าอี้นวด และพื้นที่นั่งเล่นแสนสบาย จากสถิติแล้วผู้โดยสารที่สบายใจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินมากขึ้น 10% ในร้านค้าปลีก สินค้าปลอดภาษีและอาหาร อีกวิธีหนึ่งที่สนามบินหลอกให้คุณใช้จ่ายเงินก็คือการให้คุณเดินผ่านร้านค้าปลอดภาษีที่สว่างสดใสทันที หลังจากผ่านด่านตรวจความปลอดภัย แต่ที่น่าสงสัยที่สุดคือ ทางเดินผ่านร้านดังกล่าวมักจะเบี่ยงไปทางซ้าย มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ถนัดขวา ซึ่งหมายความว่าพวกเขาใช้แขนขวาลากกระเป๋า และมักจะมองทางด้านขวาขณะเดินผ่านร้านค้า และโซนปลอดภาษีที่เบี่ยงไปทางซ้ายทำให้มีพื้นที่ทางขวามากขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ผู้โดยสารมักจะมอง ถึงแม้ว่าร้านค้าปลอดภาษีจะมีชื่อเสียงในเรื่องที่ว่ามีของราคาถูกกว่าร้านค้าในเมือง แต่ก็ไม่จริงเสมอไป ตัวอย่างเช่น ขนมหวาน เครื่องดื่ม และน้ำหอม มีแนวโน้มที่จะมีราคาสูงกว่าที่สนามบิน นอกจากนี้ โปรดระวังสิ่งที่คุณซื้อในร้านค้าปลอดภาษี ถ้าคุณมีเที่ยวบินต่อเครื่อง สนามบินบางแห่งไม่อนุญาตให้คุณนำของเหลวที่มีน้ำหนักเกิน 100 กรัมผ่านจุดเปลี่ยนเครื่อง ถึงแม้ว่าของเหลวนั้นจะมาจากร้านค้าปลอดภาษีและอยู่ในถุงที่ปิดสนิทก็ตาม การมาถึงสนามบินก่อนเครื่องออก 2 ชั่วโมงนั้นไม่จำเป็นจริงๆหรอก มีศูนย์กลางการขนส่งขนาดใหญ่ที่วุ่นวายมาก ที่เวลาแค่ 2 ชั่วโมงก็อาจไม่เพียงพอ แต่ส่วนใหญ่แล้วคำแนะนำนี้เป็นแค่แผนการอันแยบยลที่จะทำให้คุณใช้เงินมากขึ้นในการช้อปปิ้ง กินแล้วก็ดื่ม หลังจากที่คุณผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยและจุดตรวจหนังสือเดินทางแล้ว คุณจะมีชั่วโมงทองรออยู่ข้างหน้า นั่นคือ 60 นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณมักจะเปิดกระเป๋าเงินของคุณ เพื่อซื้อกาแฟและแซนด์วิช ซื้อหนังสืออ่าน หรือแม้แต่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อน้ำหอมขวดใหม่ การซื้อน้ำดื่มบรรจุขวดที่สนามบินอาจจะทำให้คุณล้มละลายได้ง่ายๆ มีสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนควรรู้ ในสนามบินส่วนใหญ่จะมีน้ำให้ดื่มฟรี แค่พกขวดน้ำเปล่าผ่านจุดตรวจรักษาความปลอดภัย แล้วก็ไปหาจุดเติมน้ำ สถานที่เหล่านี้มักจะอยู่ใกล้ห้องน้ำ ถ้าคุณหาเครื่องกดน้ำไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีน้ำพุสำหรับดื่มบ้าง ถ้าหาโอกาสได้ก็อย่าแลกเงินสดที่สนามบิน เพราะว่าคุณจะไม่มีทางได้เรทดีๆที่นั่น คนที่ลืมซื้อสกุลเงินล่วงหน้าก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์แทนและไปรับได้ที่สนามบิน บริการแลกเงินบางที่แค่ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมงสำหรับการสั่งซื้อ หรืออาจจะดีกว่าถ้าใช้ตู้ ATM เพื่อถอนเงินสดที่ปลายทางของคุณ เพื่อให้การเดินทางของคุณไร้กังวลมากขึ้น ลงทุนในกระเป๋าเดินทางคุณภาพสูง ด้วยวิธีนี้คุณก็จะสามารถมั่นใจได้ว่าซิปจะไม่แตก และข้าวของของคุณจะไม่กระจัดกระจายไปโดนกระเป๋าเดินทางของคนอื่น ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือซื้อกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบาด้วย คุณไม่อยากได้น้ำหนักเพิ่มขณะเดินทางใช่ไหมล่ะ และล้อหมุนก็จะช่วยให้คุณเคลื่อนย้ายกระเป๋าเดินทางไปมาได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่อุปกรณ์ติดตามอิเล็กทรอนิกส์ลงในกระเป๋าเดินทางของคุณก่อนจะเช็คอิน มันจะช่วยให้คุณติดตามกระเป๋าของคุณระหว่างการเดินทางได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพง คุณซื้อมันได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่สำคัญมาก ถ่ายภาพทุกอย่างที่คุณใส่ในกระเป๋าก่อนไปสนามบิน โดยวิธีนี้ถ้ากระเป๋าเดินทางของคุณสูญหาย คุณจะสามารถขอชดเชยกับสายการบิน หรือบริษัทประกันของคุณได้ โดยการเอาภาพสิ่งของที่สูญหายให้พวกเขาดู นี่จะเพิ่มโอกาสในการได้รับค่าชดเชยสำหรับของที่หาย คุณอาจจะลองพิมพ์สำเนาบัตรผ่านขึ้นเครื่อง และใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางของคุณด้วย เมื่อทำแบบนี้ ถ้ากระเป๋าเดินทางของคุณสูญหาย พนักงานสนามบินจะสามารถระบุตัวตนของเจ้าของได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณใส่คอนแทคเลนส์ให้ถอดออกก่อนขึ้นเครื่อง อากาศแห้งภายในเครื่องบินนั้น อาจจะทำให้ดวงตาของคุณแห้ง และทำให้ใส่คอนแทคเลนส์ได้ไม่สบายสุดๆ โอ้ย เมื่ออยู่ที่สนามบินในประเทศใหม่ คุณอาจจะอยากลองกินอาหารใหม่ๆที่มีให้ หรือซื้อของว่างแปลกๆไว้กินในภายหลังบนเครื่อง อย่าทำแบบนี้เลย การกินอะไรที่คุณไม่คุ้นเคยก่อนขึ้นบิน อาจทำให้คุณต้องไปใช้เวลาในห้องน้ำบนเครื่อง นานกว่าที่วางแผนไว้ คุณก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร พาสปอร์ตของฉันอยู่ไหน อยู่นี่เองอะฮู้เดี๋ยวก่อน ฉันลืมบัตรเครดิตไว้ที่ร้านเหรอ อ๋อ อยู่นี่ ฟังดูคุ้นๆไหม ถ้าคุณมักจะกังวลเกี่ยวกับเอกสารและบัตรของคุณในขณะที่เดินผ่านฝูงชนในสนามบิน คุณก็ซื้อกระเป๋าเงินแบบคล้องคอหลายช่องได้แบบใบนี้ มันมีสายคล้องคอแบบปรับได้ และมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเก็บหนังสือเดินทาง บัตร เงินสด หรือแม้แต่กุญแจของคุณ ถ้าคุณกำลังเดินทางกับครอบครัว คุณก็ซื้อกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวของคุณได้ คุณหากระเป๋าที่กว้างขวางพอที่จะบรรจุเอกสารทั้งหมด และสิ่งของที่จำเป็นที่สุดที่คุณต้องมีติดตัวขณะเดินทางได้ และถ้ามันถูกแบ่งออกเป็นหลายช่องที่มีชื่อ และบางผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็มีด้วย คุณก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพยายามจำให้ได้ว่าคุณใส่บัตรเครดิตของคุณไว้ช่องไหน และข้อเท็จจริงแถมสำหรับคุณ ถ้าคุณเคยเห็นตัวอักษร SSSS หรือดอกจัน S ดอกจันบน boarding pass ก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการตรวจสอบความปลอดภัยเพิ่มเติมได้เลย หรือแทนที่จะเป็นตัวอักษรเหล่านี้ ก็อาจจะมีรูปแบบกระดานหมากรุกแทน ยังไงก็ตาม ถ้าคุณมีเครื่องหมายเหล่านี้ สัมภาระถือขึ้นเครื่องของคุณ อาจต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเช่นกัน ทำไมพวกเขาถึงเลือกคุณสำหรับการตรวจคัดกรองครั้งที่ 2 กันนะ เกณฑ์บางข้อคือการจองแบบเที่ยวเดียวหรือชำระค่าตั๋วด้วยเงินสด ในบางกรณีการเลือกก็เป็นแบบสุ่ม